ลูกค้าเพิ่นก็ได้แก้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ใส่หลังรถกระบะมาแม่นบ่เพิ่นก็ย่างลงมาถามฉันอยู่หน้าร้านว่าปั๊มกุญแจรถมอเตอร์ไซค์เวฟกี่บาทพี่ตาของฉันมันก็เลยเหลือบไปเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่เทิงหลังรถก็เลยถามลูกค้ากลับไปว่าจะปั๊มหรือว่ากุญแจหายหมดลูกค้าก็เลยบอกว่ากุญแจหายครับฉันก็เลยแจ้งราคากุญแจหายกับลูกค้าไปแต่
แล้ว สาย ฉัน แล้ว แต่
reaction ของลูกค้าคือตกใจจ้ากุญแจหายหมดมอเตอร์ไซค์ราคาหน้าร้านคือห้าใบแดงนะลูกค้าเพิ่นก็ตื่นเพิ่นอาจจะว่าแพงแหละสิอธิบายให้ฟังแบบนี้เด้อถ้าเป็นเคสกุญแจหายเบิดแล้วลูกค้าอันที่รักของฉันสิมาบอกกับฉันว่าสิปั๊มกุญแจแบบนี้บ่แม่นจ้าแบบนี้เขาบ่ได้เอิ้นว่าปั๊มกุญแจคำว่าปั๊มกุญแจก็คือว่าเจ้าต้องมีดอกต้นฉบับมาให้ฉันฉันก็สิปั๊มให้ตามแบบต้นฉบับราคาก็สิบ่แพงก็แค่หนึ่งใบแดงกับสี่ใบเขียวเคสนี้มันเป็นกุญแจหายเบิดหมู่เจ้าเข้าใจอยู่แม่นบ่ต้องทำการเฮ็ดดอกใหม่ขึ้นหมู่เจ้าก็ลองคิดเบิ่งว่ามันสิยากมันสิง่ายส่ำใดรถเจ้านี่คันละหลายหมื่นแล้วมันบ่มีกุญแจมาไม่ได้นะจ๊ะแต่หมู่เจ้ามาจ้างฉันให้เฮ็ดกุญแจให้เพื่อที่ว่าสิไปมาแลกกับเงินห้าใบแดงที่เสียไปคิดฉันมันก็น่าจะโอเคนะสมน้ำสมเนื้อฉันว่าอีกอย่างหนึ่งค่าเครื่องมือค่าเรียนค่าอุปกรณ์ฉันนู่นนี่นั่นมันขอฉันเถอะห้าใบแดงนี่สำหรับเคสแบบเนี้ยไม่แพงเลยฉันก็คือแบบพยายามเว้าให้ลูกค้าทุกคนเห็นภาพและเข้าใจส่วนมากลูกค้าอันเป็นที่รักของฉันทุกคนก็จะเข้าใจแหละ
เคส แต่ ฉัน แจ แล้ว ลาก แต่ ฉัน มา แบบ ไป ได้ ความ แล้วนะ แพง อันนี้ แต่